สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้เจอแต่ดาบเลย
หนึ่งสอง
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
โอ้ย คนก็ไม่โดน
อย่าปล่อยผมมาคนเดียวนะ
ปล่อยแล้วอ่ะ
แป๊บนึง
เอาเล่นเลย ขอโทษจริง
เว้ยสามตัวน็อก อัพปืนหมดไปเท่าไหร่อะพี่แต่ละกระบอก
ก็บอกหนึ่งน่าจะ4,000กว่าไหมครับ
4,000กล่องมันยังมีกล่องพวกสุ่มโทเค็นปืนอยู่ป่ะพี่
กล่องมีครับมีอยู่ครับ
พี่ชาร์จเดี๋ยว ค่อยไปเติมดีกว่า ผมซื้อรหัสมาไม่ได้ดูของอะไรเลยมีคนเข้ามาเติมแล้ว หนึ่งตัว
ก็มันเงินให้เลย
จะเล่นกันกลัวลบ
ลงสีอะได้อยู่พี่
ไปไม่เปิดไมค์อะไป ซื้อโทรศัพท์เขาไม่ได้แถมไมค์มาหรอ
ออกไปแล้วพี่มันออกไปแล้ว ชูเพื่อนมาแล้ว
ไป
ขอบคุณนะ
มาเอาเหรียญที่ผมก็ได้
ได้ เดี๋ยวพี่เหยียบเหรียญข้างล่างให้
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดก็ได้แค่มีคนแล้วก็บอก
เฮ้ยขาดร้อยหนึ่งพี่ร้อยหนึ่ง
พี่เป็นพี่มีมากับพี่มา
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ขับรถมานะ ได้ยินเสียงรถ เสียงรถมา เนี่ยรถไฟ ไม่ได้
วะพี่ อุ้ยตี้มันอ่า
ไม่เดียว
แล้วมันรู้ได้ไงอยู่นี่วะ
เนี่ย ใช่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อืม
ไปตรงนั้น กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ขอบคุณนะ
หญิงพี่เห็นคนตรงหญิงอะ
ไม่มีอะไรเลย ค่ะ โอ้ย มีปืน จริงๆโดนหัวไปแล้วนะระวังนะ มีตัวเดียว
ตรงนี้มีตัวไหมพี่
พบศัตรูแล้ว
มีตัวอยู่ตรงมา
โอเค อยู่ในบ้านหรืออะไรอะ
อยู่ในบ้านเนี่ยนะตรงที่ผมมาผมเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
อ้าวโอเคเธอหลบทำไมเนี่ย
อุ้ยต้นไม้อีกแล้ว
โดนแล้ว พาราเลยอ่ะ น้องแล้ว
ว้าย ใจเย็น
อุ้ยดาวคู่อ่ะ
น็อกคู่ สองตัว
มีสอง ไปเอ้าไปตายเหรอกำลังจะบอกว่าถ้าดึงได้ดึงน้องเขาเลยนะ โอ้ยเล่นไม่ออกอ่า
บนสองมีตรงที่ผมตาย
มียาสักกล่อง
อืม
แคมป์เลยนะครับพี่ มาแล้ว อืม
ไม่ตาย
ฮะเรื่องไหนเนี่ย ตะลุง อืม
หืม อ้าว กินยานะ